ข่าวชุมชนบ้านฉาง สนับสนุนโดย
และการปลูกป่าที่เราทำกันอยู่เนี่ยปัจจุบันเนี่ย เราเริ่มมาตั้งแต่ปี 21 ซึ่งภูเขาของเราที่เห็นอยู่เนี่ยนะ จะเป็นภูดอนห้วยมหาดเนินกระปรอกอะไรก็แล้วแต่ มันก็เป็นหัวโล้น ถึงหน้าแล้งก็ไฟไหม้ แล้วเราก็เลยมีการรณรงค์ขึ้นมาว่า แหล่งน้ำเราก็ขาดหายไป ทำยังไง ก็ปลูกกันมาตั้งแต่ปี 37 ร่วมกับทางป่าไม้ ผลพวงก็มาจาก สมเด็จพระเทพเสด็จ มาทรงเป็นประธานปลูก พวกเราก็สำนึกกันนะ ว่าขนาดเจ้ายังมา แล้วทำไมเราไม่ช่วยกันล่ะ แล้วเราก็ช่วยกันทำช่วยกันปลูกช่วยกันรณรงค์มาตั้งแต่ปี 38 37 38 เรื่อยมาจนกระทั่งเราเห็นอยู่ณปัจจุบันนี่แหละเพราะตอนนี้ของเราจะไม่มีที่ว่างเท่าไหร่แล้ว มันจะเป็นสวนป่า
ครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมนี่คือสื่อสาระของทีมข่าวชุมชนบ้านฉาง นะครับวันนี้ทีมข่าวชุมชนบ้านฉางก็จะพาทุกท่านนะครับ มาติดตามสำรวจนะครับผืนป่าชุมชนนะครับหมู่ที่ 7ตำบลบ้านฉางอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนะครับผืนป่าชุมชนนั้นก็อยู่ในเขต ความรับผิดชอบของเทศบาลตำบลบ้านฉางนะครับหรือเขาภูดอนด้านทิศตะวันตก นะครับในช่วงฤดูฝนนะครับที่น้ำหลาก นะครับก็จะเป็น ลำธารเล็กๆนะครับที่สวยงามนะครับนี่แหละครับผลของการปลูกป่าชุมชนนะครับผลของการที่พ่อแม่พี่น้องชุมชนได้ร่วมกันปลูกจิตสำนึกปลูกจิตอาสานะครับให้เยาวชนนะครับและคนรุ่นต่อๆไปได้รักษาผืนป่าแห่งนี้ ที่แต่เดิมนะครับเป็นป่าที่เสื่อมโทรม นะครับเป็นป่าที่เคยหัวโล้น นะครับปัจจุบันนี้นะครับในช่วงฤดูฝนนะครับน้ำก็จะหลากนะครับเรามีป่ามีน้ำมีชีวิตนะครับเดี๋ยวเราไปตามรับชมภาพบรรยากาศ ผืนป่าที่ชุมชนนะครับตลอดจนเยาวชนได้ร่วมกันอนุรักษ์ผืนป่าแห่งนี้เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ นะครับของชุมชนต่อไปนะครับ ป่าห้วยมหาดหมู่ที่ 7 ตำบลบ้านฉาง อำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยอง ทิศตะวันออกติดกับชุมชนห้วยโป่ง ตำบลห้วยโป่ง ทิศเหนือติดกับผืนป่าจอมแห ทิศใต้ติดกับภาคอุตสาหกรรม และทิศตะวันตกติดกับชุมชนบ้านฉาง จากที่เคยเสื่อมโทรมถูกบุกรุก ทำการเกษตรเมื่อในอดีต มีเนื้อที่กว่า 2,500 ไร่ ซึ่งคนในชุมชนแลเห็นถึงความสำคัญของป่าไม้ที่เคยให้ชีวิต ร่วมกันปลูกป่าปลูกจิตสำนึกพลิกฟื้นผืนป่ามาตั้งแต่ปี 2537 และเมื่อสังคมเริ่มเปลี่ยนแปลงจากชุมชนเกษตรเป็นชุมชนอุตสาหกรรมมากขึ้น จากการเริ่มต้น ที่ชุมชนปลูกป่ากว่า 20 ปี และสมเด็จพระเทพทรงเสด็จเป็นองค์ประธานปลูกป่าณผืนป่าห้วยมหาดแห่งนี้ ก่อให้เกิดโครงการปลูกป่ามากมาย จากป่าหัวโล้น ป่าที่แห้งแล้ง ถึงวันนี้ในป่ามีน้ำ มีพันไม้นานาพันธุ์ที่สองมือของคนในชุมชนร่วมกันทำช่วยกันปลูกเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน แทบจะไม่มีที่ว่าง
เพราะธรรมชาตินี่มันไม่ได้ว่า สามารถสร้างสรรค์ได้ภายในเวลาปี2ปี แต่เนี้ยเราก็มาเหมือนว่าปลูกจิตอาสาปลูกให้คนมี ความมีจิตสำนึกมีความรักรู้ร่วมคิดที่จะรักผืนป่ามีน้ำมีสัตว์ป่าแล้วก็ ต่อไปในอนาคตมันก็ จะเป็นแหล่งการเรียนรู้ในให้กับเยาวชนรุ่นหลังได้เข้ามาศึกษา เพราะเราทำณวันนี้เพื่อวันข้างหน้าดีกว่า เพื่อเยาวชนเพื่อทุกคนทุกคนที่อยู่ในโลกนี้แล้วกัน
เราเป็นเยาวชนคนหนึ่งที่สามารถผลักดันเพื่อนๆนะครับ กับชุมชนนะมาร่วมมือกันปลูกป่าได้ครับ ก็อย่างที่ว่าธรรมชาติเนี่ย จะเริ่มจะมีน้อยลงนะครับ เราก็มาช่วยกันทดแทนแผ่นดินก็มาช่วยกันปลูกนะครับ จะเห็นได้กับเกี่ยวกับความสมบูรณ์ที่ว่าจากก่อนเนี่ยคือไม่มีต้นไม้ตอนนี้เริ่มมีต้นไม้นะครับ ว่าพวกเราเนี่ยช่วยกันปลูก อาทิตย์หนึ่งอย่างเงี้ยขึ้นทีสองครั้งอย่างเงี้ยต้องมาช่วยกันทำทางให้มันขึ้นมาได้พอขึ้นมาได้ทีนี้ก็ชักชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็มาปลูกกันครับ จนได้เป็นแผ่นดินก็ถือว่าเป็นป่าใหม่นะครับ แทนทดแทนป่าเก่าลงไปครับ
ธรรมชาติไม่สามารถสร้างสรรค์ได้ในปีหรือ2 ปี ชุมชนร่วมกันปลูกป่าปลูกจิตสำนึก ในอนาคตผืนป่าแห่งนี้จะเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเยาวชนรุ่นหลังได้ใช้ประโยชน์ ในป่ามีน้ำมีชีวิตมีชุมชนสืบต่อไป
หน่วยงานต่างๆก็คงได้คำนึงถึงว่า
ความสำคัญ
สมเด็จพระเทพท่านเสด็จมาเป็นทรงองค์ประธานปลูกให้แล้ว ก็ขออนุญาตพูดภาษาชาวบ้านว่าก็พวกมึงก็ต้องทำต่อกันสิ
ทำต่อกัน
ใช่ไหม ทำต่อไปก็ทำกันมาเรื่อยจนกระทั่ง ถึงปัจจุบันนี่ก็ยังทำกันอยู่ ไอ้ตรงไหนที่มันเป็นที่ว่างที่เราจะเติมเพิ่มเติมได้
ก็เอาก้าไปลง
ก็เอาก้าไปลงทำกันไปเรื่อยแหละ แล้วไม่ใช่เฉพาะคนในภูดรอย่างเดียว
ไม่ว่า
แม้แต่คนภายนอก ซึ่งเขาอาจจะบัญชาเนี่ยอาจจะได้รับอานิสงส์ จากความชุ่มชื้นที่เรามีป่าเพิ่มขึ้น ใช่ไหมแล้วปัจจุบันเนี่ยน้ำในคลองเนี่ยปกติมันจะไหลตลอดปี
อันนี้เรามีทำเกี่ยวกับ
ช่วงนั้นมันหายหมดแต่ตอนนี้มันเริ่มจะมีน้ำ รินออกมาตลอดปี
นี่ก็คือภาพบรรยากาศผืนป่าที่สำคัญของชุมชนบ้านฉางของเรานะครับที่พ่อแม่พี่น้องชุมชนตลอดจนเยาวชนได้ร่วมกันพลิกฟื้นผืนป่าแห่งนี้ที่เคยเสื่อมโทรมนะครับที่เคยแทบจะเป็นป่าหัวโล้นให้กลับคืนมาอุดมสมบูรณ์ เหมือนดังที่ท่านผู้ชมได้รับชมไปเมื่อสักครู่นะครับ ท่านสามารถติดตามรับชมสื่อสาระของทีมข่าวชุมชนบ้านฉางของเราได้ทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นสัตหีบบ้านฉาง Channel นะครับท้ายนี้ทีมข่าวชุมชนบ้านฉางก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเฉลิมพลสารพันธ์ถ่ายภาพเมธานีโด่งดังรายงานสวัสดีครับ